สวัสดีทุกท่านครับสำหรับในคลิปนี้ครับจะพาทุกท่านมารู้จักกับข้อมูลของผลิตภัณฑ์ในเซ็ตสุดคุ้มเพื่อผิวสวยสุขภาพดีที่คุณสร้างได้ชุด Healthy Skin ครับ ผลิตภัณฑ์แรกเลยในเซตนี้ครับนั่นคือผลิตภัณฑ์ ageLOC Lumi Spa ageLOC Lumi Spa ครับผลิตภัณฑ์ที่มาพร้อมกับ 2 ประสิทธิภาพที่มากกว่าแค่การทำความสะอาดผิวครับนั่นคือช่วยทั้งการฟื้นฟูผิวและทำความสะอาดผิวอย่างล้ำลึกในขั้นตอนเดียวกันเรียกได้เลยว่า Lumispa นั้นคือ TCD หรือ Treatment Cleansing Device อุปกรณ์ความงามที่ช่วยทั้งการทำความสะอาดและ Treatment ผิวครับ วงกลมสีเหลืองที่ทุกท่านเห็นตรงนี้คือคอลลาเจนครับซึ่งเมื่อได้รับแรงสั่นสะเทือน Micro Pulse Oscillation ของ Lumispa นั้นจะเกิดการสร้างมากขึ้นอย่างเห็นได้ชัดครับ และนอกจาก Micro Pulse Oscillation จะช่วยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนแล้วยังช่วยกระตุ้นการสร้างโปรตีนที่ชื่อว่า biglycan และ decorin ซึ่งเป็นฐานของคอลลาเจนและยังช่วยกระตุ้นการสร้างโปรตีนที่ชื่อว่า TGF beta ซึ่งเป็นโปรตีนนำคำสั่งในการสั่งสร้างคอลลาเจนให้มากขึ้นอีกด้วย และนี่คือ 7 คุณประโยชน์เพื่อผิวครับที่ท่านจะได้รับจากลูมิสปาทั้งการผลัดเซลล์ผิวเก่าออกไปการทำความสะอาดผิวอย่างล้ำลึกดึงสิ่งสกปรกอุดตันออกไปช่วยกระชับรูขุมขนช่วยทำให้ผิวสดชื่นจากการได้รับการออกกำลังกายจากแรงสั่นสะเทือน Micro Pulse Oscillation ทำให้ผิวอิ่มน้ำและแน่นกระชับครับจากการกระตุ้นโปรตีนให้สร้างมากขึ้นทำให้ผิวแลดูเรียบเนียนและแลดูกระจ่างสว่างใสครับ นอกจากนี้ลูมิสปายังมาพร้อมกับ cleanser ถึง 5 สูตรที่พร้อมตอบโจทย์สภาพผิวที่แตกต่างของทุกท่านไม่ว่าจะเป็นผิวแพ้ง่ายผิวแห้งผิวธรรมดาถึงผิวผสมผิวมันผิวที่มีปัญหาสิวซึ่งท่านสามารถเลือก 1 ใน 5 สูตรนี้ได้เลยเพื่อให้เหมาะกับสภาพผิวของท่านครับ ผลิตภัณฑ์ที่ 2 ในเซตนี้นั่นคือ ageLOC Tru Face Essence Ultra ผลิตภัณฑ์ที่มาพร้อมกับคุณสมบัติในการช่วยยกกระชับผิวและทำให้ผิวเรียบเนียนเข้ารูปครับเป็นการผสานความทรงพลังที่รวมเอาไว้ในแคปซูลเล็กๆและนี่คือคุณประโยชน์ที่ท่านจะได้จาก ageLOC Tru Face Essence Ultra ทั้งการช่วยยกกระชับผิวอย่างเห็นได้ชัดช่วยปรับใบหน้าให้เรียบเนียนผิวเข้ารูปช่วยดูแลผิวรอบดวงตาคอคางปากและกรามและช่วยลดริ้วรอยร่องลึกคืนความอ่อนเยาว์สู่ผิวครับ ด้วยส่วนผสมจาก Tru Face Firmplex นวัตกรรมเฉพาะของ Nuskin ส่วนผสม ageLOC Proprietary Blend ลิขสิทธิ์จาก Nuskin สารสกัดจากยางจากต้นพิตาชิโอป่า สควอลีน มอยเจอไรเซอร์เพื่อความชุ่มชื้นและเครือข่ายสารต้านอนุมูลอิสระทั้งวิตามินซี ยูบิควิโนน หรือโคเอนไซม์ Q10 วิตามิน E และสารสกัดจากชาเขียว ซึ่งส่วนผสมทั้งหมดนี้ครับได้ผ่านการตรวจสอบทางวิทยาศาสตร์ยืนยันถึงการกระชับผิวอย่างแท้จริง กว่า 90% หรือ 9 ใน 10 ของผู้ใช้ครับต่างเห็นผลลัพธ์อย่างชัดเจนที่ทำให้ผิวยกผิวกระชับผิวนุ่มเด้งและผิวแน่นขึ้น และจากการตรวจสอบทางคลินิกเห็นอย่างชัดเจนครับว่าผิวมีการเปลี่ยนแปลงทั้งในเรื่องของความกระชับความยืดหยุ่นการลดเลือนริ้วรอยความกระจ่างใสและความเต่งตึงที่เพิ่มขึ้นอย่างแท้จริง โดยแนะนำให้ใช้ ageLOC Tru Face Essence Ultra ครับในขั้นตอนรองสุดท้ายก่อนมอยเจอไรเซอร์ของท่านทุกวันเช้าและเย็น ผลิตภัณฑ์สุดท้ายในเซตนี้นั่นก็คือ ทีกรีน 97 ครับสารสกัดจากชาเขียว ซึ่งมีสารสำคัญคือสารคาเตชินโดยมีสารอีพิโกโลคาเตชินกอเลตที่มีฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระสูงสุดอยู่ด้วย ด้วยความสามารถในการต้านอนุมูลอิสระครับจึงส่งผลดี จากภายในสู่ภายนอกก็คือผิวของเรานั่นเอง โดยสารสำคัญสูงถึง 97% ครับ 1 เม็ดของทรีกรีนมีสารสำคัญเทียบเท่าชาเขียวเข้มข้น 7 ถ้วย ปราศจากคาเฟอีนและยังบันทึกอยู่ในตำรายาอ้างอิงทางการแพทย์สากลอย่าง PDR อีกด้วยครับ ด้วยการคัดเลือกครับแหล่งชาเขียวที่ปลูกในมณฑลเจ๋อเจียงประเทศจีนที่ถือว่าเป็นแหล่งชาอันดับหนึ่งในจีนหรือของโลกเลยก็ว่าได้ซึ่งแหล่งชาในมณฑลเจ๋อเจียงนี้จะมีการควบคุมคุณภาพดินและการเพาะปลูกให้เป็นธรรมชาติแท้จำกัดการใช้สารเคมีและยากำจัดศัตรูพืชอย่างเข้มงวดและคัดเอาเฉพาะยอดใบชาอ่อนคู่ที่1และ2เท่านั้นครับซึ่งมีสารสำคัญเข้มข้นสูงสุดมาอยู่ในทีกรีน97และนี่คือชุด Healthy Skin ครับที่ประกอบไปด้วย ageLOC Lumispa ageLOC Lumispa Activating Cleanser 1 หลอด ageLOC Tru Face Essence Ultra 2 กระปุกและ ทีกรีน 97 แบบ 120 แคปซูลอีก 1 กระปุกด้วยราคาสมาชิกเพียงแค่ 15,550 บาทประหยัดไปกว่า 4,000 บาทเลยครับเพราะฉะนั้นต้องรีบจับจองเป็นเจ้าของแบบด่วนๆเลยครับ